แม่กินข้าวค่ะ
ได้
ก็เสร็จจากข้าวก็คือมาต่อที่ไอติม
กินของหวาน
สวัสดีค่ะ
ต้องสวดมนต์ก่อน
เพียนหัว
เออสวยอ่ะ ลุง สายซูมเอ้ยปากแดงเชียว สายเหลืองเอาไม่ใช่
ไปฮะ
มาเด้อผู้ใดสิมาทุ่มน้องเวฟมือแรงอ่ะ เนี่ย
น้องเวฟโสดนะคะน้องเวฟโสดไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เงี้ยจูนกับดูแลน้องก็ห่างเลยงงแห้งเขายางไปใจกระยางน้ำกลนเขา คืนนี้ที่ตำนานชนเกลือสามพัดนะคะอรดีแบน
เนี่ยเต่าไม่ได้ถูกกาม พี่แม่ มันถูกกาม
อุ้ยของผู้ใดมั้งเนี่ย
อย่าง
ไม่ได้ทำกามค่ะ ไอเต่าไปทำกามค่ะ
ป้าด
ไม่เอ็ดไม่เอ็ดใช่อีก
กินกับน้องเวฟค่ะ
ป้าดแม่แม่ไหม พี่บอยไม่ได้มาค่ะ
มาเลยครับ
นี่อันนี้ของอรดี แม่น้มแบ่งกินอย่างเรียกว่าแตงโตอหย่างมากบ้างรู้
ก็อีจวงมันว่าสุดลำลองเนาะลำลองเต็มที่เลยแหละ เก๋ๆบนนี้บนไหนดี
หอมพ่อใหญ่เราที่
กดซีดนะไอ้
พาเราไปกินอยู่กับมือ
เออแต่เห็นหน้านี้เราก็สวย ในฟิลเตอร์สวยกว่าจริงอีกอ่ะ
คนเดียวด้วย
เข้ากันหมองใดวะ
น้องก็ต้องกินข้าวกับของหวาน
เข้ากัน
เข้ากันหมดเลยเป็นยังไง จวงหูจวง
ไปกินข้าวมาแล้วเมื่อกี้ทีนี้
ของน้ำปวดเพิ่มไงเป็นแบบสูตรแบบเพิ่ม
จวงอะไร พี เอ เลยเหรอ
เอ็น ยู อี โอ เอล
แถมแถม กินมาเป็น
ขอบคุณกำลังใจมาบอ
อะไรเนี่ย
จากพี่รัชดาด้วยนะคะ
กินด้วยกัน
เดินไปไหนเมื่อกี้เนี่ย
เดินมาหลอกฉันทำไม
ไปต่อ
หลอนคิดว่าผี
ใครจะเตาเหรอ
ขอไปขอช้อน สองคันนะคะ
นี่ไงบอกบอกว่า กล้วยขอหน่อย ทำกล้วย
กล้วย
จวง
เดี๋ยวไปเสร็จก็ร้อยเดียวไง
มันเข้ากันตรงไหนวะช็อกโกแลตกับข้าวเหนียว
ยายแบงค์เล่นไอจีไหมเนี่ย
ฮะ
เล่นไอจีไหมเนี่ย
เล่นอยู่ แต่ว่าจำไม่มีเจอ
เขาทำกล้วยอร่อยมากเลย
วันนั้นเปิดห้องไปอ่ะ
กล้วย
กินห้องหนูกินผู้ชายแบบ
มันข้างชลบุรี
กินตัวผู้ชายแบบโอ้
ไม่ว่างทำงานตอนเย็น ไปกินเขาคือ มีงานทุกวันครับ
แกไม่กินหรอก
แสดงว่าที่เราพูดว่าฮาจิบังก็ลง
มากับวงค่ะพี่บอยไม่ได้มาแยกกันทำงาน พี่บอยไม่ได้มาพี่บอยไม่ได้มาพี่บอยไม่ได้มาค่ะ พี่สุจิตาขอบคุณนะคะ
เราคลิปเต้นมาเถอะพี่เนี่ย เจ้าหาอะไรเล่นเถอะ
เจอกันคืนนี้ค่ะพี่สาว
ขนาดอยู่เซเว่นมันยังเต้นอยู่เลย
ใช่แก้วไปหรอ
มากค่ะ ถ้าน้องๆไม่กินไอติม
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าน้องๆไม่กินไอติม พี่ใหม่เจอกันค่ะขอบคุณห้าร้อยดวง
ลูกๆเนี่ย
ใช่อยากกินอยากกินอะไรหวาน
เรา กินข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวแม่
ๆนิวสั่งยัง
สั่งแบบของแม่เลยค่ะ
อ๋อ
กินกินกันแบบเซ็ตคู่รัก
ปาร์คอย่าอย่าว่ามีบ้านหักเวบจูนเถอะ
เออ
เปิดเปิด
อันนั้นอันนั้นก็เซ็ตคู่รักเหมือนกัน
มึงมึงเขาจะเฮ็ดคอนเทนต์
ยกแก้วเลยเวฟ เวฟยกแก้วเลยเวฟ ยกแก้วให้ยายตูนเลย
ใช้หลายๆโหลด
ว่าเอาไอติมเทใส่ช้อนแต่ว่า
พี่สุภาตาขอบคุณค่ะมึงมึงขอบคุณอ่ะ มี
เป็นไหนล่ะ
มี
มาทำเวฟจูน
เขาน่ะเขาน่ะไม่ได้คิดอะไรน้องเขาอ่ะแต่ตัวเองอ่ะ ตัวเองอ่ะคิดอ่ะ
เออเอานานนานทีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพี่โอนเงินไปให้แล้วหนูซื้อดอกไม้ไหมพี่เอา อุ้ยอร่อยอ่ะ ทำไม
สั่งอะไรคะ
แต่นี้อร่อย
กินกับแฟนค่ะ
แต่กูรัก
เป็ด
ช็อกโกแลตเยอะๆก็แอบ
จริงจังไหม จริงจังแค่ไหน
ไม่แค่ไหนไม่จริงจัง นอนด้วยกันยังไม่รู้ว่าไหนจะสิงฉัน
เขาสิงเลยเหรอ
จะเปลี่ยนร่างกันอยู่
เนี่ย
เวียนหัวแล้วค่ะป้า
แต่บิงซูของ ฟ้าเคยกินบิงซูของ
ทั้งดมยาทั้งกินไอติม
ร้านอะไรวะ
แต่เล่นๆนะสงกรานต์น้ำมูกมันนี่
ร้านหรอ
เคยกินสิ
เอาหรอ
สวยค่ะ
แสดงว่าของเขากับ
ของหวาน ของหกของอร่อยเยอะนะคะ อร่อยแต่มีเจ้าของก็ไม่ได้นะคะ
มีงานขอนแก่นไหมไม่รู้ค่ะยาย
ว่าเขา
ดี
อันแล้วก็ยานหัวเขาได้ยิน อ๋อ
โอ้โห
พาลูกๆมากินไอติมค่ะ
จ้างรถกระโทษ ค่าทางด่วนก็โทษ
มีมาเห็นยังบอก
จะละลายเลยนะ